ความหล่อของพี่ต้ม โอ้โห ลืมตายังนี่ลูกฮะ ลืมตายัง ไหนแม่ดูตาสิลืมยัง โอ้ ลืมตาแล้วนี่ โอ้ หล่อจริงๆเลยเนี่ย ลูกชายค่ะเนี่ยฮะ วันที่มาอยู่กับแม่นี่ไม่เป็นแบบนี้นี่นา ฮะ ฮะ วันที่มาอยู่กับแม่ไม่เป็นแบบนี้นี่นา โอ้โห แต่ละคน แม่หนูส้มๆนี่ก็เหมือนกัน แม่หนูส้มๆนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ โอ้โห นางพญาส้มๆเหรอคะลูก เจ๊ดุเหรอลูก ดุคุยเก่งเหรอคะ ทั้งดุทั้งคุยเก่งเหรอคะ เอ๊ะ ดูหน้าตาสิเนี่ย สวยวันสวยคืน โอ้ย ดูคนนี้สิเนี่ย หล่อไปหมดเหมือนกัน โอ้ยตานอน ใครห้ามยุ่งตานอนกราบ ตานอนเอาแรงกราบ โอ้ดูท่านอนเขาสิเนี่ย ตานอนเอาแรงกระป๋อม ตาหมวกสีชมพูเลย เด็กน้อยเนี่ยจุ๊บจุ๊บ โอ้ หลับตาปิมถอนหายใจ ตาหมวกสีชมพูเลยมือก็สีชมพู น่าเอ็นดู อ่ะจุ๊บ จุ๊บ